สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการถอดหัวพิมพ์ของเครื่องปริ้น EPSON แอล สามหนึ่งห้าศูนย์ Wi-Fi นะครับ ว่ามีวิธีการถอดหัวพิมพ์ออกมายังไงนะครับ มาดูวิธีขั้นตอนการทำได้เลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิดฝาออกมานะครับ แล้วให้เราสังเกตนะครับ จะมีน็อตอยู่สองจุดนะครับ คือสองจุดนี้นะครับ ให้เราทำการขันน็อตออกมานะครับ เพื่อที่จะยกฝาขึ้นนะครับ เมื่อเรายก หรือเปิดฝาตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราขันน็อตสองตัวเสร็จแล้วนะครับ เราจะเปิดฝาเครื่องสแกนเนอร์ขึ้นนะครับ ในเครื่องปริ้นรุ่นนี้นะครับ จะไม่สามารถยกฝาขึ้นได้ทันทีนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามีน็อตขันอยู่สองจุดนะครับ คือจุดนี้นะครับ สองจุดนี้ หลังจากนั้น ให้เราหาอะไรมาลองหรือมาค้ำไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้ฝา ตัวสแกนเนอร์นะครับ มันรั้งไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุด และให้ระวังตัวนี้ด้วยนะครับ คือสายแพรของเครื่องสแกนเนอร์นะครับ ไม่ให้สายแพรขาดออกจากวงจรนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราขันน็อตออกแล้ว เปิดฝาเครื่องสแกนเนอร์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสังเกตตัวนี้นะครับ ว่าจะมีตลับหมึกอยู่เรียงกันอยู่นะครับ สี่ตลับก็คือ ที่ไว้เติมนะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้ ตลับหมึกกับหัวพิมพ์จะแยกออกจากกันนะครับ โดยที่ เราทำการตลับออกก่อนนะครับ โดยการทำกดหัวตัวนี้นะครับ กลับมาย้อนหลังกลับมาแล้วดึงขึ้นนะครับ ทำแบบนี้ครับ ทั้งสี่ตลับเลยนะครับ ทำเหมือนกันแล้วกดออกมาครับผม นี่ให้เราวางไว้ข้างๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ถอดหัวพิมพ์แบบสะดวกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตว่าจะมีตัวล็อกหัวพิมพ์นะครับ อยู่หนึ่งตัว ก็คือตัวนี้ ในการถอดตัวล็อกหัวตลับนะครับ วิธีการคือให้เรานำไขควงนะครับ มาแหย่เข้าไปด้านข้างสองข้างนะครับ เขาจะมีเขี้ยวล็อกอยู่สองฝั่งนะครับ โดยการ แทงเข้าไปนะครับ ด้านข้างของเขานะครับ ตรงนี้แทงเข้าไป เขาจะมีเขี้ยวของเขาอยู่นะครับ นะครับ ค่อยๆทำนะครับ ในจุดนี้ให้พวกเราระวังด้วยครับว่ามันอาจจะหักได้นะครับ ให้ระวังด้วย ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราใช้ไขควงแหย่เข้าไปตรงรูที่เป็นเขี้ยวนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ ดันขึ้นข้างบนครับ ตัวนี้จะออกมา ขั้นตอนนี้ให้ระมัดระวังนะครับ ว่าถ้าทำแรงเขี้ยวสองตัวนี้อาจจะหักหรือแตกได้นะครับผม หลังจากนั้น ให้เราสังเกตนะครับ ว่าจะมีหัว พิมพ์อยู่ข้างในตัวนี้นะครับ โดยให้เราทำการขันน็อตออกสามตัวนะครับ ก็คือตัวบนสองตัวล่างหนึ่งนะครับ เพื่อทำการถอดหัวพิมพ์ออกนะครับผม คือตัวนี้ แต่ในขั้นตอนนี้ผมได้ถอดออกแล้วนะครับ เมื่อเราถอดน็อตออกครบทั้งสามตัวแล้วนะครับ ให้เราทำการ ใช้มือนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นเบาๆนะครับ เพราะ ในตัวนี้จะมีสายแพ ของหัวพิมพ์อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราดึงแรงหัวพิมพ์อาจจะหลุดออกจากสายแพทำให้สายแพขาดได้นะครับ ขั้นตอนนี้ให้ให้ระมัดระวังนะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรามองเข้าไป ในสายแพตัวนี้นะครับทำการถอดออกได้ ถอดออกได้นะครับ อย่างนี้ ค่อยๆถอดนะครับ ระมัดระวัง ค่อยๆถอด ถอดแล้วให้เราใช้โทรศัพท์หรือ จำไว้ด้วยนะครับ ว่าขั้วไหนมันอยู่ฝั่งไหนนะครับผม หลังจากนั้น ให้เราทำการเช็คว่าหัวพิมพ์ของเราใช้ได้หรือเปล่านะครับ หรือล้างนะครับ โดยการใช้เข็มใช้น้ำยาฉีดเข้าไปในจุดนี้นะครับ เป็นช่อง สี่ตลับหมึกตัวนี้นะครับ วิธีการก็เช็คหัวพิมพ์นะครับ ว่าลายหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการถอดหัวพิมพ์เครื่องปริ้น EPSON รุ่น L สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Wi-Fi นะครับ วิธีการประกอบนะครับ ให้เราย้อนทำ กลับไปนะครับ จากลำดับสุดท้ายไปลำดับที่หนึ่งนะครับ โดยขั้นตอนของการใส่หัวพิมพ์นั้น ให้ระมัดระวังสายแพรตรงสแกนเนอร์ และสายแพรตรงหัวพิมพ์นะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ ให้ขันน็อตให้ครบทุกจุดนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการถอดหัวพิมพ์เครื่องปริ้น EPSON L สามหนึ่งห้าศูนย์ ครับ ขอบคุณครับ